ไอ้กระทิงอีกแล้วทุกคน พวกเขาให้ มาหรือเปล่าโอ้ทุกคนเอ็นบาดมือเลยทุกคนโอ้วัดเบ็ดทีเดียวเอ็นบาดมือเลยนะนี่เป็นแผลเลยนะเยอะอยู่ละ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Kala meng นะผมมาตกปลาละหมายเดิมนะผมหมายเดิมคนก็คนเดิมๆนะทุกคน <laughs> แต่ช่วงนี้เนี่ยน้ำมันจะลดลงหน่อยนะแถวบ้านผมเนี่ยฝนไม่ได้ตกมาหลายวันละอากาศคือร้อนมากทุกคนเหยื่อเนี่ยจะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะผมเหมือนเดิมละ แต่รอบนี้เนี่ยเรามาแปลกๆนะ เราเอาแต่รอกมานะผมเอาแต่รอก ไม่มีคันเบ็ดนะทุกคนเอามา2อันอ่ะเป็นรอกหยดน้ำนะทุกคนเป็นรอกที่ผมใช้ตกปลาประจำล่ะนี่ผมก็มัด ตะกั่วมัดตะขอไว้เรียบร้อยละ นี่ มัดเรียบร้อยในเราก็จะตกกันแบบง่ายๆล่ะโยนเบ็ดแบบนี้ลงไปนะตกปลาในหมายเป็นธรรมชาติแบบนี้เนี่ยไอ้พวกกิ่งไม้กิ่งหญ้าเนี่ยมันเยอะนะผมกิ่งไม้กิ่งหญ้าที่มันอยู่ตามตรงตลิ่งอ่ะมันเยอะมันไม่ค่อยดีขว้างเบ็ดอ่ะเราก็เลยเอาแต่รอกมาง่ายดีก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำแรงมากนะผมทุกคนคือก่อนหน้านี้ฝนมันตกหนักนะแล้วก็น้ำแรงอ่ะ ดูจากไอ้ล้อรถนี้เนี่ย นี่ทุกคนน้ำแรงมาก แรงไม่แรงทุกคนลองคิดดูว่าขนาดต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันยังซัดลงมาได้เลยนะน้ำแรงมากแล้วก็ไอ้ล้อรถเนี่ยมันก็มาเกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเกี่ยวเหยื่อแล้วก็เราจะมาโยนตรงบ่อตรงนี้กันนะเหยื่อไส้เดือนเนี่ยคือปลากินแทบจะทุกชนิดละลองดูกันว่าปลามันจะเข้าสักกี่ตัวนะวันนี้ทุกคนเหยื่อก็เกี่ยวกันสูตรใครสูตรมันเลยนะเหยื่อเนี่ยผมจะเกี่ยวแบบนี้ละง่ายดีตะกั่วเนี่ยเราก็ใช้ขนาดของตะกั่วเนี่ยตามแหล่งน้ำที่เราไปตกนะถ้าเกิดว่าน้ำแรงเนี่ยก็ใช้ตะกั่วใหญ่ถ้าหากว่าน้ำน้อยเนี่ยเราก็ใช้ตะกั่วเล็กแค่นั้นนะผม วิธีการตั้งเบ็ดก็ตั้งกันแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปลามันกินเนี่ยไอ้สายเบ็ดนี่มันก็จะขยับเองอ่ะ รอกเนี่ยผมเปิดเอาไว้นะรอกเนี่ยเปิดทิ้งไว้นะผม ถ้าไม่เปิดรอกเนี่ยเผื่อว่าเดี๋ยวปลามันตัวใหญ่หน่อยมันจะดึงรอกเราลงน้ำนะต้องเปิดรอกทิ้งไว้หรอก ไอ้พวกรอกหยดน้ำรุ่นนี้เนี่ยก็เปิดกันแบบนี้นะเปิดรอก คือผมเนี่ยมักจะใช้วิธีการเปิดรอกแบบนี้หรอก ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้วิธีการเปิดรอกแบบไหนนะ หลังเนี้ย ยังไง เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยแต้มแรกมาแล้ว โอ้ย ทุกคนแต้มแรกมาแล้วผมปลากระทิงนะทุกคนมันไม่ใช่ตัวเล็กนะทุกคนปลากระทิงตัวเนี้ยนี่ตัวใหญ่อยู่ละเหยื่อไส้เดือนเนี่ยปลามันหลายชนิดกินนะ หลังนี้คือเงียบกริบเลยนะ ปลาไม่กินอ่ะหลังเนี้ย ดึงมาแล้วก็โยนมา โอ้ทุกคนเหยื่อหมดนะผม เหยื่อหมดเกลี้ยง ทุกคน ผมจะย้ายจุดตกไปเรื่อยๆนะ แถวนี้เนี่ยคือชาวบ้านเขามาหาปลาประจำเลยนะชาวบ้านเขาน่าจะมาตกปลากันประจำอ่ะดูจากทางลงตรงนี้เนี่ยทางนี่เรียบกันเลยนะอันนี้ก็มีแต่รอยเท้าชาวบ้านเขาเยอะแยะเต็มไปหมด ทุกคนเมื่อกี้เห็นมันตกเบ็ดอยู่นะก็นึกว่ามันจะไม่ติดนะมาแล้วปลากระทิง มาหรือเปล่าโอ้ ทุกคนเอ็นบาดมือเลยทุกคนโอ้อะไรเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้วัดเบ็ดทีเดียวเอ็นบาดมือเลยนะ <laughs> แต้มที่3มาแล้วแหละนี่ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะทุกคนนี่เป็นแผลเลยนะถลอกเลยนะทุกคนเอาแล้วทุกคน ต้นหญ้าเนี่ยมันขยับแล้วอะรอบนี้เนี่ยเราจะมาเอาเนี้ยวไปจับกับเอ็นอ่ะ เดี๋ยวมันจะบาดมืออีกรอเดี๋ยวมันขยับก่อนเราค่อยวัดเบ็ดนะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะดึงแค่ รอกตกปลาพอละ พัวเข้าให้พัวเข้าให้อยู่เปล่า อยู่หรือเปล่าไม่อยู่นะทุกคน ทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเอาเบ็ดปลาเนี่ยเก็บหมดแล้วล่ะตรงที่เมื่อกี้เราหยอดปลากระทิงเนี่ยตรงนี้นะ ข้างในนี้กันนะ ปลากระทิงมันน่าจะอยู่ข้างในนี้กันเยอะนะดูทรงเนี่ยมันตกตลอดเลยนะ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดปลาหมดแล้วล่ะ หมายนี้ได้3แต้มนะทุกคนปลากระทิงล้วนๆไอตัวที่มันทำให้ สายเบ็ดบาดมือเราเนี่ยคือตัวนี้นะไอตัวใหญ่นะตัวเนี้ยใหญ่กว่าไฟแช็กนิดนึงไอตัวเนี้ย ส่วนไอ้2ตัวเนี้ยมันเท่าไฟแช็กเลยนะ ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะย้ายไปหมายที่ เราไปตกไอ้พวกปลาพวงกันนะ ตอนนี้คือว่าฝนจะตกละ เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีนึง ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยเราก็จะจบคลิปกันตรงหน้าหมาย ปลาพวงกันนะแต่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนี่ยเราก็ไปตกไอ้ตรงหมายปลาพวงกันละ ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงละตรงหมายตรงนี้นะเราจะมาตก พวกปลาพวงกันนะผม น้ำไม่ลดเลยนะ ไอ้สายนี้เหมือนว่าน้ำจะแรงเหมือนเดิมนะน้ำไม่ลดละ น้ำแรงมาก ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้เบ็ดใช้ลอกเบ็ดตัวเดียวพอละเพราะว่า สายน้ำเนี่ยมันเล็กนะผม ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปอยู่ข้างล่างตรงนั้นตกนะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีที่ให้เรายืนตกเลย มันมีที่แต่ว่าที่มันค่อนข้างจะแคบอ่ะ เราจะลงไปข้างล่างดีกว่า เราจะมาอยู่ตรงก้อนหินนี้นั่งตกอ่ะ ได้แล้วแต้มแรกปลาพวงปลาพวง โอ้ ปลากระทิงนะทุกคนปลากระทิง มัน ไอ้กระทิงอีกแล้วทุกคน ปลากระทิงอีกแล้วนะผม มันเอาซะแล้วทุกคนได้มาแต้มหนึ่งละตอนนี้เนี่ยผมวางเบ็ดเอาไว้สองหลังแล้วนะ ปลาพวงสวยๆ ทุกคนแล้วก็คลิปนี้ ได้ปลามาโอ้ เยอะอยู่ละ พอดีเลยนะประมาณ2มื้อถ้ากินคนเดียวนะ เก็บเบ็ดมาหมดละ ไอหมายแรกที่เราไปกันเนี่ยตั้งใจจะไปตกปลากดนะปลากดไม่เข้าเลยนะผมได้ปลากระทิงมา3ตัวแล้วก็หมายนี้เนี่ยได้หลายตัวเลยนะหมายนี้เนี่ยตกตรงบ่อเดียวเลยนะได้หลายตัวละตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วล่ะเราจะกลับบ้านแล้วนะผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย